วันหยุดครูเวรนะคะ เอ่อในระหว่างที่วันธรรมดาน่ะ เราอยากเล่นแบบนี้แต่เราไม่ได้เล่น <laughs> เราก็เลย มาเล่นช่วงวันหยุด วันนี้เป็นเวร สนามก็ว่างไม่มีใครอยู่ ก็เลยจะมาเล่นเป็นเด็กน้อยนะ <laughs> รู้สึกว่า มันจะจิ้มตาแล้วนะ เราสูงไปใช่ไหมอ่ะ เออ หักออกเลยนะมันจิ้มตาเรา <laughs> แล้วก็เราเล่นอันนี้หน่อยแล้วเราก็จะไปเล่นนายกต่อ ใช่ไหม เป็นตาเด็กหน่อยเขาจะเล่นนะ <laughs> มันเสย งั้นว่าจอดนะ อันนี้ของเด็กน้อยอนุบาลเล่นนะ เราเห็นแต่เด็กน้อยเล่นเราก็เลยจะมาเล่นตาม อันนี้เขาเล่นกันยังไงเนี่ย เบอร์ <laughs> ขอยานตก ถ้าเราตกนี่เราจะอายเด็กไหมฮะ ถ้าเราถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราเราปีนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราเลื่อนตกอย่างนี้เราจะอายเด็กน้อยไหม นี่เราเรียนจนเมื่อย เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนี้แล้วจะออกได้ไหม เฉย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนขังอยู่ในนี้ช่วยด้วยออกไม่ได้ มันตีลังกา <laughs> ต้นไม้มันกลับหัวได้ เห็นภาพเหมือนกันไหม ไม่เห็นเหรอ <laughs> แล้วจะลงยังไงเนี่ย ออกยังไงอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งสิ ไปดอก เมื่อบ้านดอก <laughs> ไป ไปเล่นต่อ <laughs> ไม่มีที่เล่นแล้วอ่ะมีแต่ต่อยางต่อยางต่อยางเดี๋ยวเราไปเล่นต่อ แล้วก็จะมาบ้านแล้วเด้อ บ๊ายบาย